ช่วงเช้านี่รู้สึกว่าอิ่มกันไปแล้วนะครับกับ
เออ
50 ซีรีส์นี่โอ้โห
เปิดตัวการ์ดจอ
The RTX
RTX
Blackwell family.
Blackwell Family เปิดตัวครับ มาแล้วไอ้เหี้ย
มันจริงๆ
เออ
แต่อะไรก็ตามแต่ครับ มันเป็นข้อมูลใหม่นะ 5090 กับ 80 จะเปิดตัวช่วงประมาณปลายเดือนมกรานี้นะครับ แน่นอนเดี๋ยวผม test ให้ดู ถ้าผมได้ของมาแน่นอน
ครับ
iHAVECPU จะ test อยู่แล้วนะครับ อย่าไปซีเรียสเอาจริงๆนะเว้ย
เอ้ย
5070 น่ะ
ครับ
ไอ้ที่บอกว่า DLSS Multi Frame Gen น่ะ
อาๆอืม
คือแค่ DLSS Frame Gen ปกติแม่งก็เฟรมเยอะชิบหายไปป่วงละ
ใช่
DLSS 3 Frame Gen เนี่ย frame rate เพิ่มขึ้นมา 3-4 เท่าก็ยังตกใจ ก็ยังเจอ Input lag กันบ้าง 50 Series frame rate ขึ้นมา 8 เท่า frame rate สูงครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าหน้างานอ่ะ เป็นยังไง
ถ้ามันเล่นไม่ได้ล่ะ
ก็ไม่รู้
<laughs> เออ
ก็ไม่รู้ NVIDIA Reflex หรือว่า Reflex 2 จะดีขนาดไหน
อืมๆๆใช่ไหม
แล้วยังมี FSR 4 อีกนะ
อ๋อ
รู้ไหมว่า FSR 4 นี่คือ Multi Frame Gen นะ
ครับ
และ FSR 4 อ่ะ มันดันอัปเกรดจาก FSR 3 ขึ้นมา แล้วถ้า 40 Series ใช้ FSR 4 ได้ก็คือเปิด Multi Frame Gen เหมือน DLSS 4 ล่ะทำยังไง คือคำตอบแม่งมีหลายสายมากคือสุดท้ายแล้วเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องใหม่
ครับผม
ผมขอเวลาหน่อย FSR 4 คือ Multi Frame Gen นะคิวถ้า
ครับอา
FSR 4 ใช้ได้คิว ก็ทำให้ 40 ซีรีส์เนี่ย จะยังมีลมหายใจอยู่หรือเปล่า
จริง
อ้าว
ก็ไม่รู้
ก็ต้องเป็นได้หลายหน้า
ใช่ครับ
นึกภาพออก <laughs>
<laughs>
นี่ 50 ซีรีส์มาเนี่ยทำให้คนเราเนี่ยบ้ากันไปหมดแล้วนะ
อืม
นู่นในกลุ่มดิ
เออ
ล่ำกันมันเลย
<laughs> ว้าวุ่นกันเหลือเกิน
ผมจะบอกให้อย่างหนึ่งนะ รอดูผล test จริง ๆ จังๆดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
จริง ครับ
บางทีกราฟเนี่ยบางทีมันเชื่อไม่ได้นะอันนี้พูดตรงๆนะ
เออจริง ครับผม
เราก็เคย
เออผ่านมาเยอะแล้วแหละ
เราผ่านมาเยอะแล้วล่ะไอ้
เออ
หลายกราฟอ่ะ
<laughs>
คนมันลั่นเพราะว่าเขาไปเคลมว่า 5070 แรงเท่า 4090 บวกราคาดี
With the Blackwell family, RTX 5070, 4090 performance at 549.
ผมจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะ มันก็เหมือนกับว่าดึงจุด pain point ให้คนตีกันนั่นแหละ ผมจะบอกตรงๆ
เออๆครับ
ปั่นทั้งโลกเลยอ่ะคือ 5070 แรงเท่า
อืม
4090
ครับผมมันเรื่องใหญ่อยู่นะ
เขาบอกว่า same performance อ่ะ แต่ว่าเขาได้บอกหรือเปล่าว่า 5070 แม่งเปิดอะไร
เออ4090ใช้อะไรเออ
แล้วเกมอะไร
ครับผมเขาไม่ได้พูดนะ
นั่นถูกไหม มันก็มีข้อความข้อมูลที่ต้องแบบไปวิเคราะห์กันต่อนะครับ
ใช่เพราะฉะนั้นใจเย็นๆเนาะใจเย็นๆนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆนะฟังหูไว้ เอ้ยฟังหูไว้หูนะครับ <laughs> แม่แล้วทุกวันนี้ traditional ของคนเราแม่ง anti frame gen นะอ่ะผมพูดถูกไหม
อืม
ถ้าเลือกได้พลังดิบ100เฟรมกับ frame gen 100เฟรมมึงเลือกอะไรคิว
เออพลังดิบสิครับ
ใช่
เออ
เขาถึงบอกไงว่าไม่ได้ happy ทุกคนนะบางคนอาจจะไม่มีปัญหาเนี้ยยินดีด้วย
อืม
แล้วเราก็ต้องพิสูจน์อีกว่าไอ้ DLSS 4 เนี่ยมันดีจริงไหม เราก็ยังไม่รู้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วไอ้เขา
ครับ
frame gen เนี่ยมัน 8 เท่านะเว้ย แล้วก็ Input lag อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่มันต้อง
อืม
concern กัน
ครับ
แล้วไหนจะพลังดิบอีก คือผมจะบอกให้นะ
เขาไม่พูดถึงพลังดิบเลยนะ
ไอ้ ก็มันต่างกัน 30% คือผมเห็นกราฟเล็กๆนะ
อ๋อ ยังไง
Far Cry 6 กับ A Plague Tale อ่ะ
อา
5090 อ่ะ กับ 4090 อ่ะ compare กันเนี่ยนะ
ครับ
20-30%ที่ 5090 แรงกว่า เพราะว่า
อืม
Far Cry 6 มันไม่มี frame gen ไงต่างคนต่างเปิด
อ๋อโอเค
DLSS ปกติทั้งคู่
ครับ
แล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกโมเดลนะ 5080 ก็แรงกว่า 4080 เท่านี้เหมือนกัน
โอเค
5070 Ti ก็แรงกว่า 4070 Ti เท่านี้เหมือนกัน 5070 ก็แรงกว่า
ครับ
4070 เท่านี้เหมือนกัน สรุปคือ
เป็นงั้นไป
อันนี้คือเรามา test เกมฆ่าเวลาเพื่อมาคุยกันเรื่อง 50 ซีรีส์ใช่ไหมครับ เห็นไอ้กราฟ Cyberpunk ไหม อันนี้ผมไม่ได้bias ให้คนมาซื้อ 10 ซีรีส์นะ ผมเล่าตามข้อเท็จจริงนะครับ 5090 อ่ะ
อืม
4K เปิดสุดปรับสุดทุกอย่าง เปิด path tracing ทุกอย่างพลังดิบอ่ะ
ครับ
27 เฟรม
เออ
เออ พอเปิด DLSS 4 อ่ะ
สองเท่าไรนะมันเยอะมากอะใช่
240 เฟรม 10 เท่าอ่ะ 8 เท่าที่เขา frame rate ที่เขาเพิ่มขึ้นมาสิ่งเหล่านี้หมายความว่าพลังดิบมันอาจจะทรงเดิมหรือเปล่าที่แรงกว่าเดิมประมาณ
ใช่
10-20% ประมาณนั้นไปเด่นที่
โอเค
DLSS 4 เขาก็บอกว่าเขาพัฒนา
เอไอ
AI มาเยอะ DLSS 3 Frame Gen เนี่ยมันคือ Single Frame Generation
ครับผม
คือ Render 1 เฟรม พอมันเป็น DLSS 4 เนี่ย
อายังไง
DLSS 4 Frame Gen แม่งงอก3ไอสัตว์ Render 1 เฟรม fill เต็มแล้วก็ generate มาอีก 3 เฟรม
โอ้โฮ <laughs> เนี่ย 3เฟรมเลยเหรอ
โอ้ generate 3 เฟรมมันคือมันเพิ่ม optical flow
โอ้โฮอ๋อ
คือ 1 ต่อ 3 คือ
ครับ
render 1 เฟรมแม่ง gen 3 เฟรม แล้ว 40 ซีรีส์เนี่ย
เออครับ
ไม่สามารถใช้ DLSS 4 ได้เลยเหมือนกับ
ใช่ อืม
30 ซีรีส์ที่ไม่สามารถใช้ DLSS 3 ได้ มันจะล็อกกันหมดละ
โอเคๆ
จะล็อกด้วยเหตุผลกลประการใดก็ตามแต่แต่ล็อกก็คือล็อก จะเหตุผลเพราะว่าอะไรนะ Tensor Core เป็น Gen 5 อะไรก็ว่ากันไป
ครับผม
แต่ Blackwell รอบนี้เนี่ยทำมาดี ถ้าเราพัฒนา AI ได้เก่งกว่า เราก็ต้องเอา AI มาใส่ใน
ของเรา
ของเรา
ก็คือการ์ดจอ
และเขาใช่ แล้วเขาก็พูดเสมอว่าในเมื่อ
อืม
AI มันทรงพลังขนาดเนี้ยมันไม่จำเป็นที่ต้องใช้ VRAM เยอะ เขาใช้ AI มากกว่า VRAM มากก็เถอะ ทุกวันนี้ในความเป็นจริงก็ไม่แน่ว่าจะเป็นยังไง
ครับผม
และ CUDA Core เนี่ยต้องบอกว่าเราไม่สามารถนับแบบในจำนวนเท่ากันได้นะ คือนับกัน1ต่อ1อ่ะคือคุณอย่าลืมนะว่า
อืม
CUDA Core มันเก่งขึ้นนะ 1 CUDA Core ใน
ครับ
Ada Lovelace กับ1 CUDA Core ใน Blackwell อ่ะ
Blackwell คนละเรื่องนะ
คนละเรื่องเหมือนความรู้สึกคนเราอ่ะ
ครับผม ยังไง
คิดถึงคิดถึงเหมือนกัน
เออ
แต่ว่าเราบอกคิดถึงเขาแต่เขาบอกว่าคิดถึงเหมือนกันแต่เขาคิดถึงน้อยกว่าเราไงคือคิดถึงเหมือนกันแต่ว่าความรู้สึกคนเราไม่เท่ากันไงเข้าใจป่ะสุดท้ายใครเจ็บมึงเจ็บอ่ะ
โอเค What?
สุดท้ายแล้วรู้อยู่แล้วว่า 5090 เนี่ยมันแรงแต่มันแพงเช่นเดียวกัน
อืม โอเค
ใช่ แต่ว่าจุดแข็งของ NVIDIA เนี่ย
อืม
มันได้เปรียบชิบหายนะคิว ตรงที่ว่าถ้าเกมนั้นอะเกมที่รองรับ DLSS 3 Frame Gen ยกตัวอย่างอย่างเช่น
ครับ
Cyberpunk
อา
ยกตัวอย่างอย่างเช่น Spider-Man เขาบอกในคลิปเลยนะว่าไอ้คนที่เป็นหนุ่มไอ้เนี่ยหนุ่มผมยาวอ่ะเขาบอกเลยว่าถ้าในเกมยังไม่อัปเดตให้มันเปิด
ครับผม
DLSS 4 DLSS 3เนี่ยเป็น
ครับ
DLSS 4เนี่ยคุณสามารถไปเปิดได้ NVIDIA App ได้เลยนะ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรโหด และเกมที่รองรับ DLSS 3 Frame Gen นะ
ครับ
แม่งมีทั้งหมด 75 เกม ถ้ารองรับ DLSS 3 Frame Gen มีโอกาสที่รองรับ DLSS 4 Frame Gen ด้วย เรายังไม่คำนึงถึง performance นะ
โอเค
เรายังไม่ดู performance นะ
เอาเรื่องความ
เราเอาเรื่องความ compatible ก่อนนะ ว่ามันสามารถเปิดได้นะครับ
เออๆๆครับ
ถึงเวลาจริง ๆ เนี่ย ค่อยว่ากัน
ครับผม
นะค่อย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 ว่ากันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราทำได้แค่เดาครับ ที่มันตีกันเนี่ยนะ
ครับผม
ก็เพราะว่ามันจะ
เขาพูดอย่างงั้น
5070 เนี่ยแรงเท่า 4090 เนี่ย ตีกันมันดีครับเขาก็เข้าใจพูดดีฮะให้คนตีกันเนี่ยแหละครับนะครับ
อืม
5070 เปิด DLSS 4 Frame Gen สมมติว่า frame rate 10 เฟรม X8
ก็คือ80เฟรมเหรออย่างนี้โอเค
80 เฟรมใช่ แล้วถ้าสมมติว่า
ถือว่าศูนย์
4090 นะเปิด DLSS 3 Frame Gen นะมัน X5 นะ
A5
คือ DLSS 3 Frame Gen ประมาณ 5 เท่า แต่ถ้า DLSS 4เนี่ยประมาณ 8 เท่า
ครับ
โอเค สมมุติว่าปลายทางของมันคือ 80 เฟรม
ครับ
โดยที่ 5070 เปิด X8 หรือว่า DLSS 4 Multi Frame Gen แสดงว่าตั้งต้นของมันคือ
ครับ
10 เฟรม
โอเค
ยกตัวอย่างนะ แต่ว่าถ้าเป็น 4090 เนี่ย 4090 เนี่ย มันเป็น DLSS 3 Frame Gen
อืม
มันเท่าไหร่ มัน 5 เท่า
5เท่า
5 เท่า สารตั้งต้นของมันคือ 16 เฟรม
เออ
16 เฟรมคูณ 5 เท่ากับ 80 แสดงว่าตั้งต้นของมันคือ 10 กับ 16 เฟรมแสดงว่า
ของ
4090 ยังคงแรงกว่า 5070 ในมุมของพลังดิบ 60%
ครับ
อันนี้ผมพูดถูกไหม ผมถอดจากที่เขาพูดมานะโอเคนะครับ
ใช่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 
ประมาณนั้นนะครับ โอเค แต่ผมบอกเลยว่าคนที่จัด 40 Series คุณไม่ต้องเสียดายหรอก
จริง
คุณแม่งก็ happy กับนี่อยู่แล้ว จริงๆนะอันนี้ผมไม่ได้พูดเพื่อขายของนะ
อืม
ผมพูดปกติเลยแต่ถ้ากูสงสัยอย่างหนึ่งว่าแค่นี้ก็แรงได้คิว
เฟรมมันเยอะมาก
จริงๆเนี่ยแค่นี้มันก็แรงแล้วอะ
ใช่ครับ
ก็นั่นแหละเล่นเกมที่มีความสุขสุดท้าย อยู่ที่ทุกคนที่ต้องการที่จะอยากจะเล่นให้เป็นแบบไหนนะครับ โอเค
คิดเยอะไปก็ปวดหัวฮะ
ไม่ต้องไปคิดเยอะเนี่ยขนาดเนี้ยมึงดูดิคิว เชี่ยจับคู่กับ Full HD 180 เฮิร์ตซ์เนี่ย
สบาย
โอ้หวานเจี๊ยบแล้วพอใจแล้ว
ครับผม
นี่ อันนี้พูดแบบตลกร้ายนะ เฟรมเยอะเนี่ยไอ้สัสเอ้ยลำบากหาจอมาอีกนะ ผมมองว่าแม่งก็ จากประสบการณ์การขายคอมมา 11 ปีนะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากหรอกเดินตามทุกทีบางทีเราตามเทคโนโลยีทุกครั้งมันเหนื่อยเว้ยตรงๆนะ
เราใช้ตามที่เราพอใจก็พอแล้ว
ใช่ใช่ใช้จอ
นะฮะ
happy ก็พอละนะครับคือมันยังมีอะไรในชีวิตอะ
ใช่ จริง ให้คิดเอา
ที่มากกว่าเรื่องการ์ดจอไอ้เหี้ย
เออ คิดเรื่องอื่นดีกว่าจริง
เช่นพรุ่งนี้เอาอะไรกิน
เออเย็นนี้กินอะไร
พรุ่งนี้เย็นนี้กินอะไร พรุ่งนี้ซักผ้าไหม
เออ
ทำงานที่ไหนอะไรยังไง มันยังมีอะไรมากกว่า
ที่การจอ
50 ซีรีส์นะ <laughs> นะครับก็ลองดูแล้วแต่คนชอบนะครับ โดยส่วนตัวผมมองว่า 50 ซีรีส์ก็มันก็ happy แหละในมุมของออกมาแล้วก็ถือว่าได้เล่าให้ทุกคนได้ฟังก็น่าจะโอเคในมุมนี้
อืม ครับ
ผมมองว่าทุกคนได้ประโยชน์จากผมนะ
โอเค
ประมาณนี้ครับทุกคน
ครับผม
นะครับ อยากได้คอมอย่างนี้หรืออยากได้สเปคไหน ไม่ต้องหาที่ไหนไกล พี่มีขาย
เยอะใช่แล้ว
เนาะ bye bye แล้วเจอครับ น้องชาย bye bye ครับ คนดู bye bye ครับ คุณพี่คุณท่านคุณเธอคุณท่านคุณน้องคุณเธอคุณท่านคุณหลาน
เยอะจัง
เยอะจัง bye bye สวัสดีครับ
สวัสดีครับ